โอเค ยังไงคุณโบพอดีมีท่านหนึ่งที่ชมรายการเราอยู่นะครับ ท่านผู้การแต้มอยู่ในสายกับเรานะครับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับ ท่านชมรายการอยู่นะแล้ว ท่านโทรเข้ามาหาโปรดิวเซอร์โทรมาหาโบอ่ะสวัสดีครับท่านผู้การแต้มครับ
ครับสวัสดีครับผมพลตำรวจตรีวิชัยสังกภัยครับ
ครับท่านผู้การแต้มขอบคุณนะฮะที่ชมรายการอยู่แล้วท่านรู้สึกว่า จะ มีความเห็นในกรณีนี้
ก็คือพอดีน้องเนี่ยเขาเคยมาหาผม
ครับ
แล้วก็ผมก็แนะนำให้ไปคือเขาไปร้องหลายที่
ครับ
และผมให้เขาไปพบกับหน้าห้องรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ครับ
ให้ไปร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าน้องเขาเนี่ย
ครับ
ได้ไปเป็นพยานให้กับเรื่องถูกต้องอ่ะ
ฮะ
แต่นี้ปรากฏว่า เขาก็เห็นว่ามีการทุจริตการไม่ชอบ แต่เขากลับถูกลงโทษเอง
อืม ฮะ
อย่างเงี้ยมันไม่ให้ความเป็นธรรมผมถือว่าไม่ให้ความเป็นธรรม กับไอ้คนที่กระทำความผิด
อือฮึ
ทำที่ไม่ถูกต้อง กับได้ดีอ่ะ ได้รับการประเมินส่วนเขาเนี่ยตรงไปตรงมากับไม่ได้รับความประเมินอ่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วมันก็มีพยานหลักฐานหลายอย่างที่เขาเห็นว่า เหมือนกับผู้บัญชาสั่งให้กับผู้บัญชาอีกคนหนึ่งเนี่ย ลงโทษแบบนั้น
อืม
ทีนี้มันก็ผมว่ามันไม่ถูกต้องผมก็อยากจะให้เป็นธรรมกับน้องเขา
อ๋อโอเคเคยไปร้องที่ท่าน
ครับเคยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้การแต้มครับ
ฮะ
ครับก็ให้เข้าพบครับเพื่อร้องเรียนกับท่านนะครับ
อ๋อ นานยังเห็นไปหาท่านเนี่ย หลายเดือนแล้วมั้ย
หลายเดือนแล้วครับ
ประมาณเดือนกว่าๆ
อ๋อเดือนกว่าแล้วใช่ไหม
เดือนที่แล้วมั้งเดือนที่แล้วอ่ะ
เดือน
ฮะฮะ
เดือนก่อนเนี่ย
เดือน
ท่านผู้การเห็นข้อมูลต่างๆแล้วท่านได้ศึกษาข้อมูลต่างๆแล้วท่านมีความรู้สึกว่าอันนี้คือเหมือนโดนกลั่นแกล้งอย่างนี้เหรอฮะในมุมของความรู้สึก
ตอนเพิ่งถูกออกใหม่ๆเลย
คือ
ก่อนฮะ
ผมว่าไอ้กลั่นแกล้งไม่กลั่นแกล้งผมไม่รู้อ่ะแต่ผมมองมาว่ามันไม่เป็นธรรม
ฮะ โอเค
ว่าไม่เป็นธรรมเพราะหนึ่งเขาเนี่ยพูดตรงพูดจริง แล้วให้ข้อมูลจริงในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
แล้วกับเขากลับได้รับการประเมินที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าไปช่วย ว่าไอ้เจ้าหน้าที่ชุดนั้นไปช่วยไอ้คนอื่นให้ทำไม่ดีอ่ะ
ฮะฮะ
เขาก็เลย
งั้นท่านแนะนำหน่อยว่า ฮะ step ต่อไปเขาควรทำยังไงครับถ้าอย่างนี้สิ่งที่มันควรจะต้องถูกต้องคือยังไงครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย คือจริงๆแล้วต้องดำเนินการคือจริงผู้ว่าเนี่ยก็รู้เห็นนะผู้ว่าคนก่อนเนี่ยก็รู้เหตุ เขาได้ร้องแต่ผู้ว่าคนก่อนก็ไม่ทำ
อ๋อเหรอฮะ
หัวหน้าหน่วยงานที่นั่นนะต้องรับผิดชอบ
อืม
ท่านนายอำเภอดิ
คือจริงๆเนี่ยผมให้ไปหากระทรวงมหาดไทยมหาดไทยก็ต้องจัดการตรงนี้
ฮะ ตอนนี้ท่านนายอำเภออยู่ในสายนะท่านผู้การแต้มท่านนายอำเภอประพันธ์นะฮะท่านอยู่ในสายด้วยกันนะครับท่านครับ
เพราะว่าถือว่าคุณ
ยัง
ก็ท่านถามท่านนายอำเภอว่าเขาการที่ให้ประเมินอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีคลิปเสียงมีอะไรหมดนะว่าผู้ใหญ่สั่งให้ประเมินแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
ท่านนายอำเภอว่าไงครับ
เข้าใจไหม
อืม
เดี๋ยวเราจะดูและอำนวยความเป็นธรรมให้ครับเดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับ
คนที่ไปเป็นพยานให้อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นพยานแบบเท็จน่ะ ทำเท็จกันทุกอย่างหมด ส่วนไอ้คนที่เขาให้การตรงๆว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้กับโดนลงโทษอ่ะผมว่าอย่างนี้สังคมมันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตครับผมพยายามจะนำเรียนให้ทราบว่า
ใช่ไหม
มันน่าจะเป็นคนละกรณีกันคือการที่ไปพยานในชั้นศาลไอ้เรื่องอะไรการที่จะเป็นแทนการทุจริตอะไรเรื่องหนึ่งเรื่องการประเมินนี่อีกเรื่องหนึ่งครับ
โอเค โอเค
แต่ประเมินเนี่ยสิ่งที่ประเมินเพราะว่า ก็คนสั่งให้ประเมินให้ต่ำไง และคุณรู้ไหมว่าการประเมินต่ำเนี่ยเขาเสียหายกับ การที่จะไปทำงานที่อื่นนะ
อืม
อ้าวคุณประเมินเขาต่ำ และประเมินต่ำเพราะโดยที่เขาไม่ผิด แล้วเขาจะไปทำงานที่ไหนอ่ะ
อืม
คือถ้าเขาคุณประเมินเขาถูกต้องตามหลักวิชาถึงเขาจะไม่ทำงานต่อเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะทำหากินน่ะ
ฮะ
ใช่ไหมนี่ไอการที่บอกให้ประเมินอย่างนี้แล้วก็ ส่วนเหมือนมีคนสั่งเขามีเทปมีคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มันไม่ถูกต้องไง
อืม
ผมมองมุมนี้มันไม่ถูกต้อง
อย่างนี้ได้ไหมฮะผู้การแต้มท่านนายอำเภอก็รับปากแล้วว่าเดี๋ยวท่านจะลงมาดูเคสนี้แล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วเดี๋ยวเราก็ติดตามคดีตรงนี้ กันต่อถูกต้องไหมฮะ
คือต้องให้ความเป็นธรรมด้วยแล้วก็ต้องดำเนินการกับคนที่สั่งการด้วย
โอเค
ถ้าอย่างนั้นถือว่าไม่ถูกต้อง
คนที่สั่งการด้วยใช่ไหมฮะ
จริงๆเรื่องนี้ผมจะเอามาเรื่องนี้ผมจะเอามาทำจะ ดำเนินการแล้วแต่นี้ผมไม่อยากจะไปยุ่งแบบนี้ผมให้ความรู้ทางกฎหมายอย่างเดียว
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างนี้มันเท่ากับทำร้ายอนาคตของเด็กเขา เด็กเขาจะไปทำงานที่อื่นเนี่ยลำบากมากเพราะคุณไปประเมินเขาต่ำไง แล้วสาเหตุจากประเมิน
แล้วเป็น
ถ้าเขาขี้เกียจเขาทำนั่นหัวข้อประเมินเราก็ไปดูหัวข้อประเมินที่คุณประเมินเขาต่ำเนี่ยเป็นหัวข้ออะไรแล้วก็จะรู้ว่ามันกลั่นแกล้งกันหรือเปล่า
หัวข้อประเมิน ฮะ ฮะ เนี่ยหัวข้อคุณธรรมและจริยธรรมอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
เต็ม20 ให้7
เขาผิดอะไร เขาผิดอะไร คุณธรรมเขาผิดอะไรต้องไปดูคุณธรรมเขาผิดอะไร
อืม
ด่าพ่อล่อแม่เขาไหม ไปชู้ชาวบ้านเขาไหม เขาเป็นอะไร แล้วเราก็ไปเปรียบเทียบกับไอ้คนอื่นที่มันมีคุณทำงานแบบนี้มันคุณธรรมที่ก็ได้เกินกว่านี้มันยังไง มันพิสูจน์ได้ง่ายมาก
ครับ ได้ครับ
ใช่ไหม
ได้ครับท่านผู้การเงี้ย
ครับ ไม่ผมสงสารเด็กเขาว่าผมสงสารเขาว่าเขาจะต้องไปทำมาหากิน
ฮะ
ครับ
ได้เลยครับโอ้อันนี้
ครับครับ
ผมเพิ่งรู้นะคุณไป ร้องท่านผู้การแต้มมาอย่างน้อยท่านต้องขอบคุณท่านผู้การแต้มนะให้ชมรายการแล้วก็โฟนอินเข้ามานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราติดตามเคสนี้ต่อผมเชื่อว่าท่านนายอำเภอฟังอยู่ทั้งหมดที่ท่านพูดนะครับและรวมถึงตั้งแต่ต้นรายการท่านโกศลวัฒน์ด้วยที่ท่านโกศลวัฒน์พูดท่านนายอำเภอก็รับทราบละแล้วเดี๋ยวก็คงต้องให้ท่านนายอำเภอ